สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งมายังพลับพลาที่ประทับบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการนี้พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยเสด็จด้วย เพื่อทรงเป็นประธานในงานพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ มีฤกษ์พิธีไถหว่านระหว่างเวลา 8:19 น.ถึง 8:59 น.โดยมีนายเฉลิมพรพิรุณสารปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทำหน้าที่พญาแรกนา ในปีนี้พระโคแรกนาได้แก่พระโคฟ้าและพระโคใส โดยพระโคทั้งสองได้กินหญ้า ให้ผลการเสี่ยงทายคือน้ำท่าจะบริบูรณ์พอควร ธัญญาหารพลาหารภักษาหาร มังสาหาร อุดมสมบูรณ์ดี และพระโคกินเหล้า ให้ผลการเสี่ยงทายคือ การคมนาคมสะดวก การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น เศรษฐกิจเจริญ ส่วนผลการเสี่ยงทายของพระยาแรกนา เสี่ยงทายผ้านุ่ง พยากรณ์ว่าน้ำมีปริมาณดีข้าวกล้าจะได้ผลบริบูรณ์ ส่วนเทพีคู่หาบทองปีนี้ได้แก่นางสาวเดือนเพ็ญใจคง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานกรมหม่อนไหม และนางสาวสอนชนกวงพรมในช่างโยธาชำนาญงานกรมประมง ส่วนเทพีหาบเงินได้แก่นางสาวสิริรักษ์สมสกุล นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการกรมชลประทาน และนางสาวเจษฎาพรสถาปัตยานนท์นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการกรมส่งเสริมสหกรณ์คู่เคียงจำนวน 16 คน และผู้เชิญเครื่องอิสริยยศจำนวน 4 คน พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ เป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญเกษตรกร กำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปี ซึ่งระยะนี้เป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนคนไทย แต่ไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนเหมือนกับวันพระราชพิธีอื่นๆ ส่วนจะเป็นวันใดในเดือน 6 หรือเดือนพฤษภาคมที่มีฤกษ์ยามที่เหมาะสมต้องตามประเพณี ก็ให้กำหนดจัดขึ้นในวันนั้น ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2554 ปฏิทินหลวงได้กำหนดให้วันพฤหัสที่ 12 พฤษภาคม 2554 เป็นวันสวดมนต์เริ่มพระราชพิธีพืชมงคล ซึ่งประกอบพระราชพิธีณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และถือเป็นวันเกษตร สำหรับวันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2554 เป็นวันพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญ ประกอบพิธีบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง